เขาจะได้รู้ว่าสองตัว
อันนี้คือ ความชอบส่วนบุคคลของเจ้าของรถนะครับเลยต้องติดตั้งสองตัวที่จริงตัวเดียวก็เอาอยู่ เออ นะครับ
มาครับ
ดูค่าไฟ
มาดูครับทีนี้ติดสองตัวสภาพแบตจะเป็นยังไง
อืม
เนื่องจากว่าเจ้าของรถนะครับ
อืมเป็นคน
ท่านนิติกรชอบให้มัน
เป็นคนไฟแรง
ไฟแรงครับเพราะว่าเคยใช้แล้วมันดีครับ
รถปาเจโร่
เห็นไหมครับทีนี้สภาพแบตกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ วันนี้แบตกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
เป๊ะเลย อ่า
อืม
เดี๋ยวดูก่อนและหลังแล้วก็ติดตัวหนึ่งหรือติดสองตัว
โอเคนะครับ
ครับเห็นไหมครับความต้านทานลดเหลือ สี่จุดศูนย์ แรงดันเหมือนเดิม สิบสอง
อืม
แล้วกระแสไฟครับเห็นไหมครับ กลับมาเป็น
อืม
ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เห็นไหมครับยังกับแบตใหม่เลย
อืม นี่ก็แบตใหม่เลย
ครับ
อืม
ครับอัตราเร่ง
อืม
ครับประสิทธิภาพรถยนต์ก็ดีขึ้นที่สำคัญครับช่วยการประหยัดเชื้อเพลิงได้ด้วย
อืม โอ้โหนะครับ
ครับผม
นะครับ
ถ้าพวก นิยมนะครับการอนุรักษ์ ลดมลพิษตัวนี้ช่วยได้ครับ ยิ่งรถยุโรปนะครับสถานะไฟต้องนิ่งเพราะว่าเซ็นเซอร์มันเยอะ อุปกรณ์เขาเรียกว่าไฟคอมพิวเตอร์เยอะตัวนี้ก็ยิ่งทำให้ประสิทธิภาพของตัวเซ็นเซอร์กับ การประมวลผล
เดี๋ยว
อี ซี ยู แม่นยำครับ
เยี่ยม
เยี่ยมครับ